LOVE is not VIOLENCE ตอนที่ 1 รุนแรงเป็นเหตุสังเกตได้ การปฏิบัติตัวต่อกันภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยต้องมีการระมัดระวังการกระทำต่อกันอยู่เสมอ และหากมีเด็กอยู่ด้วย ก็ต้องยิ่งระมัดระวังการกระทำให้มากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากเด็กกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ และจะเรียนรู้จากคนใกล้ชิดเป็นหลัก วันนี้คุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานช้า เลยโดนคุณแม่ต่อว่า จากนั้นทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง โดยไม่สนใจลูกที่กำลังนั่งเล่นอยู่บริเวณนั้น หลังจากที่ทั้งสองคนทะเลาะกัน คุณพ่อก็โกรธเป็นอย่างมาก จึงเข้าไปเตะแมวที่กำลังนอนอยู่ใกล้ๆ จนแมวนั้นกระเด็นออกไป ลูกของเขาเห็นดังนั้น จึงตกใจและร้องไห้ด้วยความกลัว คุณพ่อเห็นว่าลูกของเขาร้องไห้ จึงเดินเข้าไปทุบตีลูกอีกครั้ง คุณแม่เห็นการกระทำของคุณพ่อเช่นนั้น จึงร้องไห้ออกมาทันที วันต่อมา ลูกได้ไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือตามปกติ โดยระหว่างการพักเที่ยงนั้น ลูกก็เกิดมีปากเสียงและทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้น ซึ่งในระหว่างนั้น ลูกก็ได้นึกไปถึงเหตุการณ์ของเมื่อวาน ที่คุณพ่อกระทำต่อคุณแม่ ต่อแมว และต่อตนเอง จากนั้นเขาก็เข้าไปเตะเพื่อนของเขาด้วยความรุนแรงทันที เพื่อนของเขาจึงร้องไห้ออกมา เขาเห็นดังนั้นจึงเข้าไปทุบตีเพื่อนของเขาอีกรอบ เขาเข้าใจว่านี่คือการกระทำที่ถูกต้อง และควรทำเมื่อเกิดการทะเลาะกัน ซึ่งเด็กไม่สามารถตระหนักรู้ได้ด้วยตนเองว่า สิ่งใดควรทำและสิ่งใดไม่ควรทำ เขาจะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากบุคคลใกล้ชิดเป็นหลัก นั่นก็คือพ่อและแม่นั่นเอง พ่อและแม่ถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนของลูก หากพ่อและแม่กระทำความรุนแรงให้ลูกเห็น ลูกก็จะเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงนั้น และนำไปปฏิบัติกับผู้อื่น ดังนั้น พ่อกับแม่ต้องระมัดระวังถึงการปฏิบัติตนในสถานการณ์ต่างๆ โดยมีการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันอยู่เสมอ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีกับลูก เพื่อให้ลูกปฏิบัติตาม ไม่เพียงเท่านั้น พ่อแม่ควรเอาใจใส่และให้ความรักกับลูกอย่างเต็มที่ เพื่อดูแลให้ลูกสามารถปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างถูกต้อง และเพื่อป้องกันความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในสังคม กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว โดยกองส่งเสริมสถาบันครอบครัว